สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ มื้อนี้พ่อดำมากับแฝดพ่อดำครับ มากับน้องวุ้นมื้อนี้ ได้เป็นเมนูหยังน้องวุ้นมื้อนี้
เป็นอ่อมหอยจ้า
โอ้ ใส่กับข้าวเหนียวครับ แกงอ่อมหอยปากกว้างครับ หรือว่าหอยโข่งนาพี่น้องเบิ่ง
ทางช่องเฮานี่ก็มีขายแม่นบ่จ๊ะ
มีคือกันครับ เป็นหอยขัวเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าหอยจำศีลครับ รสชาติสิบ่คือหอยอื่นๆครับ อันนี้สิออกหวานๆ บ่หลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ย คำลงมือเลยครับ
หอยนี่หายากบ่จ๊ะพ่อดำ
โอ้ย ก็ยากเลยเนาะ เพื่อสิได้ ตัวใหญ่หัวใหญ่เลยน้องวุ้น มากินแบบฮ้อนๆเลยครับ อีสานบ้านๆเฮา ฝากพี่ต้อนน้อง ต้อนรับพี่น้องผู้ที่มาเล่นสงกรานต์เนาะ หอยปากกว้าง หัวเหลืองๆ หวานๆครับ
หวานแฮง
แกงอ่อมใส่ผักนางตูแน่ ผักนางเลิศแน่ครับ
ผักหลายชนิดแฮง
แม่น ใส่ผักหลายๆครับ น้ำนัว น้ำนัวแบบนัวเลยครับ หัวหอยที่เป็นสีเหลืองๆครับ เฮ็ดได้หลายเมนูครับ แต่ว่าต้มยำแจ่วนี่ดูเลยครับ ต้มยำแจ่วซีฟู้ด มื้อนี้เอามาแกงมาอ่อมเบิ่งครับ กินกับข้าวเหนียว
ลาบหอยนี่ก็เฮ็ดได้แม่นบ่จ๊ะพ่อดำ
เขาบ่ได้เอิ้นลาบ เขาเอิ้นก้อยหอยครับ แต่ก่อนมานำกันดีๆครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นดังแล้ว เพิ่นว่าไปอยู่ช่องใหม่ ฝากช่องเพิ่นนำครับ
จ้า ช่องชื่อฮักนกชาแนล ชาแนลเด้อจ้า
ครับ ฝากพี่น้องเข้าไปค้นหา
ก็คล้ายๆพ่อดำนะจ๊ะ
คล้ายๆพ่อดำ
แต่ว่าของหนูดังกว่า
แน่นอนอยู่แล้วครับ พี่น้องผู้เพิ่นติดตามแต่ทีแรก เห็นแต่ยังน้อยๆเพิ่นว่า น้องวุ้นมากินนำนี่ตั้งแต่ยังน้อยๆครับ น้องวุ้น น้องวาย น้องกัน
แม่น
ตอนนี้ใหญ่กว่าพ่อดำเลยเด้อครับ <laughs> เป็นผู้สาวแล้ว หัวมันพลอยดีเนาะน้องวุ้นเนาะ ส่วนมากนี่กินหอยเขาย่างครับเพิ่นว่า กินหนังเขาเบิด
หอยเขายังคือหยังจ้ะพ่อดำ
กินกับหอยมันสิกินแต่หอยนะครับ อันนี้เราต้องยุบผักหลายๆครับ กินกับข้าวต้องใส่ผัก
ฝีมือไผนี่จ้ะพ่อดำ
สูตรฝีมือแม่นก ลองเบิ่ง หน่วยใหญ่แฮงครับหน่วยนี้ พ่อดำขอเด้อ หัวสีทองอีกซะด้วยพี่น้อง เบิ่งนำกันครับ โอ้ย หัวใหญ่ๆเลยพุ่นน่ะ หัวสีทอง มีไข่พร้อมพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ สีชมพูนี่ครับ ไข่เพิ่น เอา แซ่บๆ กินเพื่อพี่เพื่อน้องเขาครับนี่ ท่านใดสนใจครับ อย่าลืมใต้คอมเมนต์พิมพ์คำว่าสนใจครับ หอย วงเล็บนำแม่นบ่
แม่นจ้ะ บางคนพี่น้องกะทักเข้ามาว่าสนใจกี่กิโลคะ พี่น้องทักมาถามนี่ จักบาทว่าซั่น น้องวุ้นก็บ่รู้ว่าพี่น้องสนใจอันใดจ้ะ
หัวใหญ่แฮง หอยจำศีลนี่มันสิอ้วนนะพี่น้อง ทั้งอ้วนทั้งเต็มครับ มื้อนี้ระเบ้อไปใส่น้องวุ้นคือบ่มา โอ้ย ออกเบิดสี
ระเบ้อเพิ่นกลับบ้านสกลเพิ่นจ้ะ
ไข่บ่พี่น้องเบิ่งเนาะ น่าจะเป็นไข่
ระเบ้อกลับไปอยู่ระเบ้อแล้ว จักหน่อยเพิ่นก็มาจ้ะ ห่างกับน้องวุ้นบ่ได้ดอก แต่ว่าอยู่นำกันตีกันตลอด
บอกไว้ก่อนครับ หวาน
อันนี้ออกมาทั้งเบิดเลย
หัวใหญ่ว่าสิพลอย ว่าสิเหนียวบ่เหนียวครับ พลอย เอา ต้อนรับสงกรานต์ พี่น้องผู้เพิ่นเดินทางครับ ระมัดระวัง ค่อยไปค่อยมานะครับ
จ้ะ ค่อยไปค่อยมาก็คือแบบเขาเอิ้นวางใดกะจอดวางนั้นวะ
บ่ ค่อยไปค่อยมาคือบ่ให้ไผแซงนะครับ
ป๊าด
<laughs> สงกรานต์นี้พี่น้องไปเที่ยวไสครับใต้คอมเมนต์มาบอกพ่อดำหน่อยเด้อเทื่อพ่อดำอยากไปนำ เที่ยวทะเลบ่น้อ คันได้เบิ่งรายการนี้อยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้ครับเด้อพี่น้อง FC สุขุสุคนครับ
พี่น้องบางคนกลับมาหาพ่อกับแม่ มุกดาหารทางบ้านเฮานี่ก็เริ่มมีคนมาหลายคนแล้วแม่นบ่พ่อดำ
โดยเฉพาะพี่น้องทาง ฝั่งลาวครับเพิ่นข้ามสะพาน ขี่รถทัวร์น้องวุฒิเนี่ย เต็มอยู่รถทัวร์ครับ เดินทางปลอดภัยสู่คู่สู่คนกันแล้วกันครับ เขาเป็นเว้าพี่น้อง รับประกันเลยครับความหวาน
อยากให้พี่น้องลองซื้อไปซิมเบิ่ง
โอ้ยเพิ่นซื้ออยู่แล้วพี่น้องพ่อดำนะ หาแต่แนวแซ่บครับมาฝากพี่น้องเฮา บ่ว่าสิเป็นขะแนงหน่อไม้ บ่ว่าสิเป็นอึ่งแม่ไข่ครับ เบิ่ง
หนองงัวก็มี
หนองงัวก็มีเป็นได้พี่น้องแซ่บบ่บาดนี้ อยากได้เมนูหยังครับสั่งจองทางพ่อดำเข้ามาบ่ว่าสิเป็นไข่มดแดงครับ
ไข่มดแดงก็มี
มี นางจักจั่นมี
มีหยังที่บ่ดำบ่มีนะจ๊ะ
จักคือกัน เตรียมพร้อมให้พี่น้องเฮา เพิ่นสั่งหยังมาครับพ่อดำหาซื้อได้พ่อดำก็ซื้อให้
ส่งให้พร้อม
แม่น แต่ว่าช่วงนี้ก็คือ บ่ได้ส่งเนาะ หยุดสงกรานต์ครับ
แม่นจ้ะสงกรานต์
พี่น้องท่านใดซื้อแล้วก็โอนเงินไว้หั่นแหละพี่น้องหลังสงกรานต์ครับขนส่งแลนเดี๋ยวพ่อดำจัดส่งให้คือเก่า
วันที่ 17เนาะจ้ะ
17นั่นบ่น้องวุ้นโอเค แต่ว่าออเดอร์นี่รับคือเก่า
รับคือเก่าจ้ะ
แต่ว่ารถขนส่งนี่หยุด
พอดีเปิดสงกรานต์แบบเป็น 300-400ออเดอร์เลยนะ
หัวเต็มแฮง เอาไปนั่นเล่นบ่
ภูมิใจเจ้าของแรง
อ๋อพี่น้อง ตัวออกบ่ใส่ก็สิเป็นนั่นนี่แหละพี่น้อง
โอ้ยกินบ่ใส่ได้ติพ่อดำ
ได้แล้วเนาะนี่ นั่นนั่น ช่วงนี้ยามฮ้อนยามบักม่วงสุกเพิ่นว่า แมงวันจักหลายครับ
เนาะ
มื้อนี้ถือว่าบ่ปานใดเด้ ถ้ามื้อใดมากินต้มอึ่งเพิ่นหอมนำ อิ่มบ่ เอาเป็นพวง
อิ่มจ้ะ น้องวุ้นเบิดหลายหน่วยแฮง
จ่งไว้ให้เอื้อยวายเนาะ <laughs> เอา พี่น้องท่านใดสนใจครับ ว่าสิเป็น นี่ หอยโข่งนา กินอิ่มแล้วก็ลืมไปนำครับบาดนี้ <laughs> ว่าเจ้าของมากินหยัง เอา สนใจใต้คอมเมนต์เข้ามาครับ เป็นหอยขั่วพี่น้อง เป็นหอยที่มีขี้ตมนำได้เพิ่นว่า หอยขั่ว หอยจำศีลครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ บ่ว่าสิอยู่ภาคใด ตำบลใด เฮาก็สามารถจัดส่งให้พี่น้องเฮาครับ จัดส่งทั่วประเทศนะครับ
แต่ว่าบ่ทั่ว ฮะ แต่ว่าบ่ทั่วประเทศคือ
เป็นบางบ่อนบ่ ทั่วประเทศคือไปส่งเบิดซุหว่างอะ
อ๋อจ้ะ
ฝากให้แม่ช่องเจ้าของนะ สิเมือแล้วเด้บาดนี้
ฝากช่องน้องวุ้นนำเด้อจ้า ช่องน้องวุ้นนี่ชื่อว่าฮักนกชาแนล ชาแนลเด้อจ้า
เอาบ่ จ้ะ เนาะ เอา มื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ น้องระเบ้อก็บ่อยู่ แม่นกก็บ่ได้มา มื้อนี้มากับน้องวุ้นครับ ลูกสาวหล้า สำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ